กราบสวัสดีคนรักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบมาเจอกันกับทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ เราก็มาอยู่แถวแถวแถบชานเมืองกรุงเทพนะครับ ลาดกระบังบ้านเอง ไม่ใช่สิ ลาดกระบังครับ บรรยากาศริมทางยามเย็นนะครับ ดอกหญ้าข้างทาง ในยามหน้าแล้งนะครับ ก็จะดูแห้งๆ แต่ก็จะมีสายลมเอื่อยๆ เป็นมนต์เสน่ห์มนต์ขลังของสายตะวันออกนะครับ ทางรถไฟริมท้องทุ่ง สวยอีกแง่มุมหนึ่งครับผม กับท้องฟ้ายามเย็นท้องฟ้าสวยๆนะครับ กับพระอาทิตย์ที่คล้อยกำลังจะตกดินแล้ว เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันครับ เดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถ ว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ขบวน มารอชมกันครับ ขบวนแรกนะครับ มาแล้วครับ เห็นอยู่ไกลๆ น่าจะเป็นขบวนรถธรรมดาที่ สามเจ็ดเก้า นะครับต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรา อัลสตอมทำขบวนมานะครับ เครื่องพิวสติ๊ก อัลสตอม สี่สองสองหก ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ท้ายดี ขบวนที่สองนะครับ ดูไกลๆน่าจะเป็น คิว เอส วาย ทำขบวนต้องเป็นขบวนรถสินค้าครับ ต้นทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วิ่งรับส่งสินค้าถึงศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบังครับผม มารอชมครับ ว่าวันนี้เราจะได้เห็น คิว เอส วาย หมายเลขอะไร มาแล้วครับ เปิดไฟเฮดไลท์มาแต่ไกลเชียว คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสาม ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ ท้ายดี อีกหนึ่งขบวนนะครับ เป็นขบวนรถยามเย็น เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สามเก้าหนึ่ง นะครับ ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรา กำลังจะผ่านสถานีร้าง มาแล้วนะครับ เปิดไฟเฮดไลท์มาแต่ไกลเลย มารอชมครับ วันนี้ สามเก้าหนึ่ง ได้หัวรถจักรอะไรทำขบวนเสียงคล้ายๆกับ จี อี เค เลยนะครับ มารอชมครับ เป็น จี อี เค จริงๆด้วยเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ ทำขบวนโดย จี อี เค สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ หมดไปอีกหนึ่งวัน แสงสุดท้ายนะครับ ของวันนี้ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันครับ มนต์เสน่ห์มนต์ขลังของทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ ลมแรงพอสมควร ลมทุ่งนะครับ เย็นสบาย อี พี สั้นๆนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ เพราะว่าขบวนรถน่าจะหมดแล้ว ถ้าจะถ่ายทันก็คงจะเป็นขบวนรถ สองเจ็ดหก นะครับ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ ปลายทางกรุงเทพ แต่รอดูก่อนครับ ว่าถ้าไม่ทันก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี ลากันไปครับ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ กำลังจะกลับและ มาพอดีเลยครับ ของแถมของแถม ขบวนรถสินค้านะครับ มาจากท่าเรือแหลมฉบัง ปลายทาง ศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ ทำขบวนโดย คิว เอส วาย เปิดไฟสว่างโร่มาเลยนะครับ ห้าสองสองหก ขายดี เดินทางปลอดภัยครับ ลากันไปก่อนครับ คราวนี้ลากันจริงๆครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เจอกันครับคลิปหน้า